จัดมาจนได้ค่ะ อันนี้คือหูฟังตัวใหม่ล่าสุดของ Marshall เลยนะคะ ในชื่อรุ่นว่าหูฟัง Marshall Monitor 2 A.N.C ซึ่งคำว่า ANC ย่อมาจาก Active Noise Cancelling หลายคนที่ใช้หูฟังก็จะรู้ดีว่าหูฟังดีๆ สักตัวเนี่ยจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีมากๆค่ะ ข้างกล่องนี้เขียนด้วยว่า Google Assistant made for iPhone โอ้มี Google Assistant ด้วยนะจ๊ะอ่ะบัตรสิขอ แอบยึดมารีวิวก่อนเดี๋ยวค่อยให้ ได้เนาะได้ครับพี่ซีใช้เต็มที่เลย ก่อนรีวิวหูฟังนะคะ ในการ unbox เนี่ย จะให้มาดูถุงผ้านะคะของน้อง Marshall ตัวนี้นะคะ มีสายเสียบมาให้ด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบบอกว่าแม้หูฟังไร้สายเนี่ยจะเลือกหูฟังแบบไร้สายหรือมีสายไร้สายหรือมีสายย้ำคิดย้ำทำอยู่นะเขาก็เลยทำหูฟังไร้สายที่เสียบสายแบบ AUX ของเขามาด้วยนะคะเป็นแบบ Original AUX เขาเนี่ยนี่ต้องแบบยืดได้หดได้แบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่พันกันค่ะดีมากเลยนะคะ ส่วนสายชาร์จเป็น USB Type C ค่ะ มีมาให้ในกล่องด้วยถุงผ้าก็น่ารักเป็นแบบสไตล์ผู้ชาย Marshall นี่นะคะทำถึงความรู้สึกเวลาตอนใส่นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย โอเคมากอะคือหูฟังใหม่ๆ บางอันมันจะแบบแน่นๆ ใช่ปะแต่ตัวนี้ดีมากเพราะว่าตัวฟองน้ำเขาที่หูเนี่ยใส่สบายมากนะคะ ตรงครอบหูนะคะ ไม่บีบไม่อัดและก็ไม่ได้แน่นค่ะ น้ำหนักก็โอเค คือมันไม่ได้ถึงกับเบามาก แต่ว่ามันก็มีน้ำหนักแต่มันไม่ได้บีบไม่ได้รู้สึกแน่น แล้วก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นค่ะใส่แล้วไม่เจ็บหูค่ะ ใช้ได้โอเคเลยซีว่าคนที่ใช้หูฟังครอบหูประเภทเนี่ยชินอยู่แล้วไหมน้ำหนักจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ นี่จะอยากให้ดูตรง ear pad รุ่นนี้นะคะ ที่เขาดีไซน์ออกมาหนาพอสมควรนะคะ แล้วก็นุ่มด้วยดูกดหากันเป็นอย่างนี้เลยค่ะเห็นปะ เวลามันแนบหูเรามันก็แบบสบายหูมาก ผู้หญิงที่ใส่ต่างหูแบบติดหูนะคะ หรือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยพอใส่เข้าไปเนี่ยจะไม่เจ็บค่ะหยุ่นๆนะใส่นิ่มๆมากเลยอะนิ่มมาก เวลาคนเดินทางเนี่ยมักจะพกหูฟังเอาไว้ตรงคอใช่ไหมคะ แต่ว่าในรุ่นนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าพับใส่กระเป๋าเพราะกลัวหูฟังตัวเองหักค่ะ แต่รุ่นนี้สามารถประกบกันนะคะ แล้วก็พับเก็บได้ถึง 180 องศาเลยค่ะ นี่อย่างงี้เข้าไปให้ นี่มาเป็นก้อนเลย สบาย ไม่เสีย ไม่หัก ไม่งอ ส่วนเรื่องความสะอาดไม่ต้องห่วงเลยเป็นผู้หญิงห่วงเรื่องความสะอาดไม่แน่ใจว่าผู้ชายจะถามคำถามนี้หรือเปล่านะคะ สามารถถอดตรงนี้ ear pad ตรงนี้นะคะ ออกมาทำความสะอาดได้แต่ไม่ใช่ดึงตรงฟองน้ำนะคะ ดึงตรงนี้เห็นเส้นตรงนี้เนาะ นี่นะคะ เอามาทำความสะอาดได้เลยค่ะ ถามว่าเรามีปุ่มไหมมีปุ่มอะไรบ้าง มีปุ่มเดียวค่ะ ปุ่มเดียวจบทุกอย่างนี่ค่ะ Control Knob เนี่ยสีทอง เพิ่มเสียงดันขึ้นค่ะ ลดเสียงก็กดลง กดไปทางซ้ายเพื่อฟังเพลงต่อไปนะคะ หรือว่ากดขวาเพื่อฟังเพลงก่อนหน้า ถ้าคุณกด 1 ครั้งเพื่อเล่นเพลงค่ะ หรือว่ากดอีกทีหยุด หรือกดเพื่อรับสายหรือวางสายในการรับสายโทรศัพท์ก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ กดเปิดปิดเครื่อง ปุ่มนี้จบเหมือนกัน กดค้างไว้ 2 วินาที 1 2 เปิดเครื่อง 1 2 ปิดเครื่องส่วนถ้าคุณจะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ให้คุณกดค้างนะคะ จนมีไฟกระพริบสีฟ้าขึ้น หลังจากนั้นก็จะสามารถเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ได้เลยค่ะ นี่ไง เห็นปะ ด้านซ้ายหูฟังจริงๆ แอบมีปุ่มเล็กๆนี่นะคะ ก็คือปุ่ม ANC ค่ะ Active Noise Cancelling เล็กๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ กดปุ๊บ เงียบเฉียบเลย จะตัดเสียงรบกวนจากรอบข้างสิ่งที่เราจะได้ยินก็คืออยู่ในโลกแห่งเสียงเพลงของหูฟัง Marshall เท่านั้น อ้าวไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบอยู่ในโลกแห่งเสียงเพลงอย่างเดียวใช่ไหมอ๋ออาจจะแบบเดินทางอยู่แล้วก็ต้องฟังเสียงประกาศเรียกขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้ไปด้วยใช่ไหมคะก็กดอีกทีมันก็จะเปิดเป็นโหมด ambient นะคะเราก็ได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยพร้อมกับฟังเพลงไปด้วย ก็โอเคปลอดภัย เห็นไหมคะตรงนี้ที่เป็นปุ่มตัว M นี้เอาไว้ปรับแต่งเสียงตามใจชอบผ่านแอป Marshall Bluetooth ในแอปก็จะมีการทำงานหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานผ่านระบบต่างๆ ตั้งแต่ปรับระดับเสียงปรับ EQ เลือกเปิดปิด Noise Cancelling ได้แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเพียบเลยดาวน์โหลดใน iOS Android ได้หมดค่ะ ใครที่อยากรู้เรื่องสเปค Dynamic Driver ตัวนี้ใหญ่อยู่นะคะ อยู่ที่ 40 มม ค่ะ เพราะฉะนั้นในความถี่ครอบคลุมเลยเชียว ส่วนการชาร์จนั้นนะคะ นี่ก็คือตัวสายชาร์จที่ให้มานะคะ แอบมีดีไซน์เล็กๆ อยู่ตรงแผ่นยางซิลิโคนของตัวสายชาร์จตัวนี้นะคะ เสียบชาร์จ 15 นาทีนะคะ สามารถฟังได้ถึง 5 ชั่วโมงเป็น fast charge ค่ะ USB-C ถ้าคุณชาร์จเต็มนะ แล้วคุณเปิดฟังในโหมด Active Noise Cancelling คุณจะใช้งานได้ 30 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้โหมดปกติทั่วไปจะใช้งานได้ถึง 45 ชั่วโมงเลยค่ะ โอ้ยมันได้ ถามว่าเสียงเป็นไงอ่ะคือซีบอกได้เลยว่าเอาภาษาชาวบ้านนะซีว่าเสียงเนี่ยฟังรอบแรกเนี่ยรู้สึกว่าเขาแยกเสียงเครื่องดนตรีได้ดีมากเบสแน่นแล้วก็เวลาแบบมีฟังเพลงเสียงแบบเพลงโฟล์กหรือเพลงอะคูสติกเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนกีตาร์นี่แบบดีดกรีดสายอยู่ข้างๆคุณเลยทีเดียวนะคะใช้ได้ดีจริงๆนะคะสำหรับตัว Marshall ตัวนี้นะคะเอาเป็นว่าใครที่รักการฟังเพลงแบบครบเลยจะแนวร็อกป๊อปอะคูสติกนะคะมาจัดเต็มหูฟัง Marshall ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน ราคาตอนนี้อยู่ที่ 9,990 บาทนะคะ คุณก็สามารถไปซื้อได้ใน Shopee Lazada รวมถึงร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Marshall ได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ที่ซีรีวิวตัวล่าสุดชื่อว่า Marshall Monitor 2 A.N.C ย่อมาจาก Active Noise Cancelling ค่ะ ใครชอบและราคารับไหวก็ไปตำกันเลยค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ามั่นใจว่ารักแน่ๆ ก็ช่วยกดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อความอุ่นใจ ถ้าหากว่ามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดการรับชม กดเลยนะ